Inhale my dong enragement, child.
สวัสดีครับพบกับผมใน Ice Gamer Toy Zaa เราอยู่ในเกม Five Nights at Freddy's 2 นั่นเอง โอเค เรามารีเมคใน part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วผมลืมหมดแล้วนะ <laughs> เซ็งเลย โอเค เอามาต่อใน Classroom Night เราได้ผ่าน สามโหมดนี้ไปแล้ว เราจะมาต่อใน Night of Misfit น่าจะเป็นความยากของ บี บี กับ Mangle ส่วน Golden Freddy น่าจะยากอยู่นิดนึง โอเค ไม่มากนะ Golden Freddy โอเค ต่อเลย เที่ยงคืน ณ คืนเจ็ด กูพลาด <laughs> อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว Golden Freddy มันเกิดอะไรขึ้น หมีทองไปไหนวะ อ๋อ นี่ไงหมีทอง บัดดี โอ้โอ แฟตแบร์ เจอแกะเจอสองรอบติดกันเลยเหรอวะ โอเคไปละ สวัสดีโกลเด้น ผ่านแล้วเว้ย เฮ้ย ผ่านแล้วครับโอเค ฟักซี่ฟักซี่ และแดดไนท์ เฟดดี้เชียร์ครัช คัพเค้กชาเลนฟาสแบร์เฟลเวอร์ โกลเด้นเฟดดี้ โอเค ยากพอโอเคโอเค อันนี้เฟดดี้เชิร์คัทก็จะเน้นสองตัวนี้ อันนี้ก็จะมาเหมือนกัน โอเคครับก็อ่ะ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค บ๊ายบาย เราจะมาต่อในคืนต่อไปด้วย เอาคืนแปดเอาด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย